ก็โอเคนะ ก็ต้องกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม rithawat555ครับผมวันนี้อยู่กับเกม ROV ครับผมฮู้ฮู้วันนี้เราก็มาลงแรงค์อีกเช่นเคยครับผม วันนี้เราดู Diamond 1 3ดาวครับผม เมื่อ part ที่แล้วคือมีคนออกหนึ่งอัตราแต่ผมก็ไม่ได้โทษเขานะ เพราะเขาไม่ว่างจริงๆเราไม่ใช่ เราเข้าใจเขาได้ ถ้าเป็นเราเราไม่ว่างเราก็ควรเข้าใจเขานะ มาครับ เราไปเริ่มเกมนะไม่พูดเรื่องเพลงมาก เล่นได้ทุกเลนเอาดิ ไป ฟาร์มป่า เฮ้ย ผมไม่เคยฟาร์มป่าเลยนะ แต่ในเมื่อมีฟาร์มป่าก็ได้ เล่นตัวอะไรอ่ะ โอ้ มา สกัด ฮะ อ๋อเซกาฟาร์ม โอเค อะไร โอเค เดี๋ยวผมไม่ได้ฟาร์มนะ เยี่ยม ทีมดีป่ะ <laughs> ทีมดี เจอทีมดี โอเคครับ มาดูตัวละครผม มีอเลสเตอร์ มีเทวนาถมีเซเลก้า มีสกัด มีไวโอเลตครับ โอ้โห อีกฝั่งหนึ่งมีมีน่า มีเอสุ มีเดอะแฟต มีเวเลส มีฮิซี่ เดี๋ยวก็รู้ว่าจะแพ้หรือไม่แพ้ เดี๋ยวก็รู้ นายอย่ามาบินสกัดคนนี้นะ สกัดผมแม่ชมพูนะ เฮ้ย เดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปสู่เกมนะครับ
2,000 years later.
แต่ใช้ดีละ โอเค รอด สวย เรียบร้อย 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 ได้1คิวจานอย่าถอย สวย มาดิ ป้อมด้วย มาดิ ได้ป้อม เออไงอ่ะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ เอ้า แล้วไงต่อ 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 มาดิ เออ ทุบ โดน ตาย มาดิ เอาดิ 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 เฮ้ย สวยละ ล้างให้ ล้างให้ โอเค รอด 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 เอาป้อมดิ ตีป้อมดิ เออ รออะไรอะ ตีป้อมดิ ตีป้อมดิ เออ มาดิ ทุบ สวย มาดิ เอาเปล่า ไม่มี ไม่มี โทษที สวย เอาว่า ร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย มา ได้คิวด้วย มาดิ ได้มา1คิว แต่ตาย มาดิ <laughs> แรงนะ แรงนะจ๊ะ แรง แรงนะจ๊ะ ขอโทษ มาดิ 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 double kill ขอบคุณครับ มาดิ triple kill quad kill เฮ้ย ไม่ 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 จบ <laughs> ใครบอกแพ้นะ อย่าให้รู้นะ ใครบอกแพ้นะ โอ้ <laughs> ไม่แพ้หรอก ใช่ไหม หมดแล้ว โอ้ <laughs> ชิล มา แพ้ทำไม ฮะ ใครบอกแพ้ โอ้ ไม่แพ้หรอก Quad kill เอาดี ไม่ เกมเดียวมันไม่สะใจว่ะ ขออีกสักเกมได้ปะ เออ อันนี้ขออีกเกมแล้วกัน ไป มา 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 เออ เออ เอาเลย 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 อย่าแค่ได้ buff ฟ้ามาแล้ว ได้ buff ฟ้ามาแล้ว มาดิ มาดิ บอกเลย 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 มาดิ เออ มาดิ ไม่มีวันลด เลือดไม่มีวันลด เลือดไม่มีวันลด มาดิ เลือดไม่มีวันลดอะ โอ้ย มาดิ มานี่ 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 เออ ตายว่ะ มันตีนไม่ไหวเพื่อนๆ ช่วยหน่อย ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อยเพื่อน ช่วย มา ได้แค่นี้ โอ้ ไม่ถึง คิดถูกแล้วใช่ไหมคิดถูกแล้วใช่ไหม คิดเอ้ย โอ้ รู้สึกเปล่า สำหรับการโดนทิ้งอ่ะมันเป็นยังไง มานี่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  มึง ไม่ไหวแล้ว จบเกม สักที ฮ่า ฮู้ โอ้ย แทบจะตาย ได้ triple kill ไปก็ไม่เป็นไร นี่ขนาดเล่น <laughs> เล่นไม่เป็นนะเนี่ย13ก็ยังดีครับผมนะโอเคครับก็เอาเป็นว่าก็ถ้าชอบก็อย่านี้เล่นบ้าๆบอกับการเล่นประมงรสชาติก็อย่าลืมตามด้วยถ้าไม่ชอบก็ติดตามสำหรับนี้ขอลาก่อนบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมครับ